เปิดเรื่องมาในตอนที่สองเนี่ยก็ตายตอนที่พระเอกนะครับที่พาแฟนสาวทั้งเจ็ดเนี่ยมากินแข่งกินจุกกันนะครับนั่นเองครับซึ่งกรรมการเนี่ยก็ได้พูดไปว่าใช่เลยใช่เลยเนี่ยกินสวิตกันแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เพลงก็ได้บอกว่าเออใจเย็นหน้าคะแนนอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งได้ได้ให้ให้ห้าแฟนของตัวเองนะครับซึ่งเพลงเราตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงกว่านี้เนาะ คุณมีเนี่ยก็ทำได้แบบ หงุดหงิดนะครับนะครับคุณมีเนี่ยก็บอกว่าฉันจะลงเองนะครับจากนั้นเนี่ยกรรมการก็ได้ตีระฆังได้บอกว่าครับเลิกเลิกให้ได้ใครที่ก็ได้ตีระฆังไปเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเพลงเนี่ยก็ได้ทำการจะกินข้าวนะครับมันก็ได้บอกว่าเออจะกินนะคุรุมิอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเพลงมันก็ได้งำงำงำไปเลยครับ เนี่ยก็ได้บอกไปว่าต้องเริ่มจากคนที่สนิท อันดับแรกอย่างเราก่อนเลยนะครับมันก็ได้กินข้าวไปก่อนแล้วคุรุมิก็ได้บอกไปว่าเนื้อย่างคัตสึเดี๋ยวเธอก็ได้น้ำลายไหลเนี่ยนะครับถ้าด้วยก็ได้หันไปมองคุรุมิคุรุมิบอกรู้รู้รู้แล้วหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับเพลงเนี่ยก็ได้ยกเนื้อย่างของเองให้นะครับที่ก็แต่ว่าเออพูดอะไรไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยหัวส้มเนี่ยก็ได้บอกไว้ว่าคำยาวหายได้ติดกับสมาธินึกไปแล้วนะครับเนี่ยน้องคุรุมิก็ได้บอกว่าฉันไม่ได้อยากกินด้วยแต่ว่าอาหารของเธอเนี่ยเต็มปากเลยนะครับ วันนี้ก็ได้บอกไปว่าเด็กคนนี้กินกับข้าวตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะอะไรอย่างประมาณนี้ครับน้องหัวส้มเนี่ยก็ได้ถามเพจว่าเนี่ยเพจเนี่ยคิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ยอะไรเนี่ยครับพอเนี่ยก็ได้บอกไปก็พยายามไม่ให้จับคุรุมิจังเลยนะครับซึ่งหนูนะคุรุมิกูบอกว่าอันดับที่หนึ่งก็คือทีมที่ลงแข่งคนเดียวนะครับ นักกินจังโกะชาวมุชิกิเป็นหมวกมนุษย์ต่างดาวเซียโปนะฮะก็ได้บอกว่าคนไซนะก็ยังเหมือนเรื่องกดวันพีชที่โผล่มาแล้วเลยอะไรอย่างนี้ครับก็ได้บอกไปว่าถึงภายนอกจะดูไม่เหมือนกับต้นฉบับแต่ข้างในคงจะเหมือนต้นฉบับอย่างเงี้ยซึ่งน้องคุรุมิก็ได้บอกว่าน้ำมังงะกับนักพากย์ก็เหมือนกันนะนะ ไอหุ่นยนต์ตัวนี้ก็พอจะกินแล้วนะครับมันก็ได้ทำการเด็กไปแล้วนะครับก็ได้ปรับเสียงเป็นเครื่องจักรสุดๆในพวกนี้ทำหน้าจริงว่าเพราะงานจุดที่มีประวัติเก่าแก่แล้วมันจะกินอะไรกันแน่นะซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปนะครับกรรมการก็บอกว่านี่เป็นชานมไข่มุกนะคะจะกินกินชานมไข่มุกพระเอกก็ได้คิดจะว่าแล้วใครจะลงคนแรกเลยซึ่งเหมือนว่าพระเอกเนี่ยมันจะอ้วกแล้วมันจะกินต่อไปไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับต้องได้ทับจากสีหน้ามันดีครับโอก็ได้บอกไปว่าพวกเรียนทะเลาะนะได้ทำเต็มที่นะจ๊ะไปพักผ่อนกันเถอะไปในรอบขับเลิกต่อไปนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งพระเอกมันก็เหมือนว่าจะไม่ไหวนะเพื่อปิดปากเองในคุณมีก็ได้บอกว่าฉันบอกไปแล้วนะว่าจะลงแข่งทุกรอบนะเธอก็ได้เดินไปนะครับบอกว่าถึงจะเป็นคนมีจังเนี่ยแต่ว่าลงทุกรอบมันก็ไม่ได้หรอกนะให้ทุกคนช่วยซึ่งคุรุมิเนี่ยก็ได้ตอบตาแล้วก็หน้าแดงไปนะครับซึ่งเธอเนี่ย ก็ได้ลงแข่งอยู่ดีนะคนเดียวเธอก็ได้กินขนมไข่มุกไปได้ก็คือกินอย่างเปล่าประโยชน์ว่าความที่คนพวกนี้พยายามกินเพื่อชัยชนะเพื่อชันสเทอะไรเงี้ยเธอก็ได้แบบเขินอายนะครับของเธอเนี่ยก็ได้ไหลไปในราเมงนะครับซึ่งเธอได้ร้องไห้นะของกินราเมงได้อร่อยอีกหลายชามเธอได้ร้องไห้ไปนะครับพูดไปร้องไห้ไปนะซึ่งในทโร่เนี่ยก็ได้เห็นนะก็ได้เชียร์ทุกคนก็ได้บอกขอเติมครับครับอะไรเงี้ยทุกคนก็ได้ลงแข่งกันหมดเลยนะว่าทำไมล่ะซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็ได้ไม่ได้ตอบอะไรนะก็ได้ทำการยิ้มไปนะซึ่งพระเอกก็ได้บอกว่า ไม่ผิดเลยไม่ผิดกติกาหรอกนะอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่อย่างนั้นใช้ผู้ชายคนแล้วก็พูดเธอทำไมถึงมาช่วยฉันอะไรเงี้ยซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคนส้มเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอจะคิดยังไงฉันก็ไม่สนหรอกอย่างเงี้ยแต่เธอก็ได้กินเข้าไปนะครับ ก็ได้บอกไปว่าเพราะสำหรับเราเธอเธอคุยพวกพ้องยังไงอะไรเงี้ยนะก็ได้บอกว่าเพราะมีเธออยู่ฉันก็เลยแบบว่าเออเผชิญหน้ากับความกลัวได้มันต้องหวั่นเกรงอะไรอย่างงี้นะครับก็เลยบอกว่าพอฉันรู้สึกอยากสู้ขึ้นมาแล้วก็ช่วยไม่ได้หรอกแน่อะไรเงี้ยก็ได้ซูดเราเมงไปนะเจ๊เนี่ยก็ได้บอกไปว่าขวดเป็นแม่ก็เป็นอย่างนี้เธอก็ได้ทำการกินมาม่าไปแล้วนั่นคือเจ๊บอกแล้วคือลูกพี่ซูรีก็ได้ไม่ได้พูดอะไรก็แค่เป่าแล้วก็กินไปนั่นเองอ่ะ ก็นั่นแหละครับไม่ปรับประโยชน์หรอกนะคุโรมิจังอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามีประโยชน์นั่นเองอะไรเงี้ยนะครับซึ่งพระเอกมันก็ได้บอกไปว่าคนแบบนั้นจะไปช่วยแต่เธอก็ได้บอกว่าจะไปช่วยกินโจได้ไงคนแบบนั้นน่ะ ถ้าเป็นตัวเราตามปกติคงเมินเฉยไปแล้วเธอก็ได้ทำการบอกไว้นะพูดในใจไปแล้วเธอได้สุดเรื่องมันมีก็บอกว่าพอมีทุกคนอยู่ฉันรู้สึกอยากจะสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เลยบอกพี่พวกกระจกภาษากี่คนพวกแค่นั้นนะนะมันก็ได้ซูดเราเมงไปนั่นเองนี่คือผลลัพธ์ที่เทนเทโรเฟมิลี่ส่วนสมบัติตลอดจนถึงตอนนี้ยังไงล่ะนี่ก็บอกว่าอาหารที่พวกเราสะสมไว้เพื่อชัยชนะที่สุดก็ทำให้มันได้เปิดเผยได้สักทีนั่นไอหุ่นยนต์ตัวนี้มันก็ได้ทำการแปลงร่างออกมานะฮะ มาบอกว่าต้องใช้วิธีสุดท้ายสินะจังกว่ามันก็ได้แปลงร่างเปลี่ยนร่างออกมาเป็นตัวอะไรสักอย่างเลยเนี่ย มันก็ได้ทำการซัดราเมงไปให้หมดเลยนะครับแต่ดูเป็นตัวคนใหญ่บอกว่าฉันยังมีกระเพาะของตัวเองอยู่นะจังกระเพาะให้มันแบบใหญ่ๆนะซึ่งมันก็ได้ประจบมันก็ได้ทำการซดราเมงไปต่อทั้งหมดว่าฉันยังมีกระเพาะของตัวเองอยู่ยังไงจังเกาะอะไรอย่างนี้นะครับเพราะกระเพาะของพวกนั้นเนี่ยคงจะขีดจำกัดและสินะอย่างเงี้ยแต่หามรู้ไหมที่ว่าก็เอาเลยครับรู้ไหมไม่กี่นาทีนะครับก็จะหมดเวลาแล้วนี่นะครับซึ่งพวกเพลงก็อย่างเก่งต่อแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดนะฮะเละคนทั้งสองทีมนี่หมดสภาพไปแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นักกินคนกับนักกินจังกวนเนี่ยใครจับตัวได้ครับทั้งสองคนนี้ก็ได้เข้าที่ถ้วยเรามีผู้สุดท้ายนะครับว่าดูเธอได้กินคาสุดคนสุดท้ายได้ได้เป็นผู้ชนะซึ่งคุริเมะก็ได้ทำการขี้มาจากกินเนี่ยแต่ว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันกระเพาะของเธอจะไม่ไหวอยากชนะก็ไปด้วยกันทุกคนนะซึ่งเรโทโร่ได้จับไหล่เธอนะแล้วก็กระซิบข้างหูว่าเออเนี่ยป้อนฉันหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ชนะอะไรเงี้ย ซึ่งคุริเมะก็เลยบอกเอ๊ะฮะทำจริงเหรออะไรเงี้ยเอาจริงดิซึ่งเธอได้หน้าแดงครับซึ่งเรโทโร่บอกว่าอุ้งเอาจริงขอร้องละ แล้วถ้าเธออยากกินอะไรก็จะเอาให้กินทุกอย่างเลยไงขอแค่เธอป้อนฉันมาก็พอซึ่งคนนี้ก็ได้นำท่าเขินๆครับการบอกว่าเหลืออีกห้านาทีนะคะอะไรเงี้ยซึ่งนักกินจังโกะเนี่ยมันก็ได้นำการแบบจากสวยนะครับ ห้าสี่สามสอง แต่เวลาก็เหลืออีกไม่มากนะครับห้าสี่สามสองซึ่งคนนี้ก็ได้กัดฟันแล้วก็เกิดอะไรครับ หนึ่ง ก็ใจหมดเวลาครับซึ่งคุโรมิเนี่ยก็ได้ทำการ อ้าวให้กับพระเอกนะครับซึ่งพระเอกมันก็งับ กินเข้าไปเลยนะ ซึ่งคุโรมิก็ได้ทำการปล้อนเส้นหมี่ให้กับเจ้าพระเอกและพระเอกก็ได้เป็นผู้ชายไปครับซึ่งไอ้จังโกะนี่ก็ไม่ไหวครับเข้าโรงพยาบาลทำไมกันอยากจังโกะตายพวกคุณจะได้ก็บอกนายพวกนั้นน่าจะถึงเกมกับจัดกันกันแล้วไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยนะซึ่งของพระเอกเหมือนกันก็ได้พูดว่าอ่าถ้าตามปกติก็คงจะใช่แหละจะให้อ้วกเอาของที่แฟนป้อนให้ออกมาเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้หรอกนะซึ่งเขาเนี่ยก็แบบปรับเราที่มากแล้วพวกเพเนี่ยก็เป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองครับนี่คือใจได้ของเจ้าเพก พี่ก็บอกว่าแต่ฉันก็ทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็ได้ยกมือเป็นชัยชนะไปนั่นเองครับแต่สาวทุกคนเนี่ยก็นึกว่าจะได้ข้างของเจ้าเพไปอย่างมากเลยนะ คนนี้ก็ได้ปกไว้ก็เชิญขอโทษนะครับที่ทำเครื่องสมัยกับรุ่นพี่นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนก็ไม่โกรธอะไรแล้วทุกคนก็ได้เอางานไอศครีมมาป้อนให้กับคุโรมิจังอะไรอย่างเงี้ยให้กับน้องคุโรมินะคุโรมิก็ได้แบบอืมอร่อยอย่างเงี้ยนะครับแบบอูมามิเลยเออ หรือว่าทุกคนเนี่ยจะได้เข้ากันได้ไปอย่างดีนะครับซึ่งในเทโร่เด็กก็ได้หมดห่วงไปนั่นเองนะฮะในเทโร่ก็ได้ถามว่าเบียร์คุโรมินี่เชิญออกมาแบบนี้นะอะไรเงี้ยต้องมีอะไรแน่ๆเลย ซึ่งคุโรมินี่ก็ได้บอกไปว่าขอบคุณนะคะอะไรเงี้ยนะซึ่งเพก็ งงขอบคุณเรื่องอะไร เพราะรุ่นพี่ในเทโร่เนี่ยชวนให้มาลงแข่งเลยค่ะก็ได้ชนะก็ได้บอกขอบคุณนะอาจจะสนิทกับทุกคนได้นะครับเพราะรุ่นพี่เทโร่เนี่ยเธอก็ได้บอกกับเพไปแต่เธอก็ได้บอกว่าละมั้งนะเปิดทับพนักเคยนาย ก็ได้บอกไปว่าละมั้งละมั้งซุปเป็ดมันก็ได้กวนตีนเธอไปนะ <laughs> คนเฮีย น้องได้ถามว่าซุปเป็ดคืออะไรอะอยากกินอะไรเงี้ยนะซึ่งเราจะเป็ดบอกเออจะจะจริงตอนรอบชิงบอกว่าให้ฉันกินได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมได้เรื่องกินอีกแล้วแล้วเออใช่พี่บอกก็ก็ใช่นะ แล้วลินทโลมก็บอกไม่สิได้ดิฉันรักษาสัญญาอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะเฮ้ยมันก็ได้น่าเด็กคุณไม่ได้ทำการไปจูบปากกับพี่นะครับแบบบุกเรีย แล้วเธอก็ได้ขืนอะไรได้บอกว่าเดี๋ยวฉบับนี้นี่สินะการจูบ เธอก็ได้บอกไปว่าก็ไม่ได้เกลียดอะไรหรอกนะแบบนั้นนะครับก็ได้จัดตบตอนที่สอง